สวัสดีครับ ผมนายพงษ์สวัสดิ์ศรีแก้ว ตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลโนนอุดม ผมนะครับได้รับผิดชอบในเรื่องของการเป็น Admin Page ในส่วนของการดูแลระบบสมาร์ทโนนอุดมนะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลโนนอุดมนะครับได้นำนวัตกรรม Smart Service นะครับมาใช้เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งมีการออกแบบ QR Code นะครับสำหรับให้พี่น้องในพื้นที่ตำบลโนนอุดมนะครับได้มีการโหลดนะครับแอปพลิเคชันสำหรับสแกนนะครับ QR Code เพื่อขอใช้บริการในเรื่องของด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการสาธารณะ การร้องเรียนในเรื่องของต่างๆนะครับการบริการในเรื่องของการชำระภาษี การให้บริการในเรื่องของระบบ EMS หรือร้องทุกข์ร้องเรียนทั่วไป เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เข้าถึงการให้บริการอย่างรวดเร็ว และสามารถออกให้บริการประชาชนในพื้นที่โดยทันท่วงทีนะครับสำหรับระบบสมาร์ทนะครับ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องในส่วนของท้องถิ่นทุกพื้นที่นะครับในจังหวัดขอนแก่นนำระบบสมาร์ทนะครับไปใช้เพื่อให้บริการประชาชน เพื่อให้การเข้าถึงและการบริการอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมขอบคุณครับ